นายพลอิสราเอลโวยรบแพ้แน่ทหารป่วยจิตพิการนับแสนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลกมาดูสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางนะคะแนวรบที่นี่ยังคงคุโชนในศึกอิสราเอลปาเลสไตน์ท่ามกลางการหยุดยิงระยะที่ 1 มีการแลกตัวประกันดำเนินการมาแล้วถึง 7 ครั้งแต่ล่าสุดหยุดชะงักเพราะอิสราเอลไม่ยอมปล่อยเชลยปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังตามข้อตกลงจำนวนถึง 600 กว่าคนซึ่งทางฝั่งฮามาสเขาส่งคืนมาแล้ว 6 เพราะเจรจาต่อรองกัน 6 ต่อ 600 กว่าแต่ว่าอิสราเอลอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ยอมเพื่อที่จะยืดระยะของการแลกเปลี่ยนระยะที่ 1 ออกไปไม่ให้มีการพูดคุยระยะ 2 เพราะระยะ 2 ก็คือจะต้องวางอาวุธทั้งสองฝ่ายซึ่งมันไม่ลงตัวแน่นอนเพราะถ้าสั่งให้ฮามาสวางอาวุธหรือกลุ่มต่อต้านอื่นๆวางอาวุธอิสราเอลก็สบายขนาดไม่วางอาวุธยังเข่นฆ่าเป็นรายวันกลุ่มต่อต้านออกมาประณามอิสราเอลนะคะและยืนยันจะไม่เจรจาต่อระยะ 2 แน่นอนจนกว่าอิสราเอลจะปล่อยเชลยตามข้อตกลงละเมิดหยุดยิงที่เซ็นกันไปเรียบร้อยจนวันนี้เรื่องราวก็ยังหยุดชะงักอยู่สำนักข่าวชาฮับของอาหรับรายงานถึงวิกฤตทางจิตวิทยาในกองทัพของระบบการปกครองอิสราเอลอันนี้รายงานชุดนี้ก็เอามาจากสื่ออิสราเอลนะคะที่เป็นต้นทางพูดแล้วก็ทำรายงานยาเดโอดอารโนนี่เป็นสื่อยักษ์สื่อใหญ่ของอิสราเอลเลยเปิดเผยว่าทหารอิสราเอล 170,000 นายเพิ่งเดินทางกลับจากสนามรบพากันลงทะเบียนโครงการรักษาของกระทรวงกลาโหมรักษาอาการเยียวยาทางจิตใจ 170,000 นะคะไม่ใช่จิบจี๊บตามที่หนังสือพิมพ์ได้รายงานต่อสาธารณะนะฐานสำรองอีก 4,000 นายก็มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการด้วยหมายความว่ามันเกิน 170,000 ไปแล้วต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตมีข่าวรายงานเหมือนกันว่าบางคนพอมีรายงานว่าบำบัดจิตในระหว่างการรักษาตัวนี้พอจบคอร์สถูกเรียกตัวกลับไปรบต่อมีหลายรายที่ดิ้นรนไม่ยอมถ้าใครมีรายได้มีเงินมีฐานะดีญาติพี่น้องจะพาหนีเลยขึ้นเครื่องบินออกนอกประเทศแต่บางคนหนีไม่ได้มีรายการสังหารตัวเองนะคะดับชีพตัวเองปัญหาการขาดแคลนเมื่อคนป่วยเยอะก็ขาดแคลนนักบำบัดขาดแคลนแบบรุนแรงมากโครงการบำบัดนี้มีชื่อว่าอามิตซึ่งริเริ่มโดยกระทรวงความมั่นคงของอิสราเอลดิ้นรนประกาศทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศด้วยเพื่อมาเติมเต็มให้เพียงพอกับความต้องการคือแพทย์ทางจิตเนี่ยไม่ใช่หาง่ายนะคะใน อิสราเอลก็มีแต่ก็ต้องตามหาจากต่างประเทศด้วย ดิ้นรนกันหนักยังไม่มีรายงานว่ามีการมาสมัครมากมายเพียงพอกับปัญหา ในบริบทนี้ในเว็บไซต์นะคะ Friend of Israel Disabled Veterans ก็คือเป็นเว็บไซต์ของคนอิสราเอลนะเขาบอกว่าเขาโพสต์ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ ว่าทหารประมาณ 10,000 นาย คนใหม่ๆนี่แหละกำลังจะถูกสแตมป์คือรับรองอย่างเป็นทางการว่ามีอาการป่วยทางจิตใจ รวมถึงโรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญนั่นก็คือสงครามมันไม่สวยงาม บางคนออกมายิ้มออกมาชื่นชมหรือแสดงความสนุกสนานนั้นน่ะมันก็อาจจะผลกระทบทางจิตใจ เลยแสดงออกแบบตรงกันข้ามก็ได้นะคะ หรือบางคนก่อนที่จะเข้าไปรบเนี่ยก็มีปัญหาทางจิตใจอยู่แล้วก็มีอีกเหมือนกัน เหตุการณ์สะเทือนขวัญทำให้เกิดโรคเครียดแบบไม่ปกติ เรียก PTSD เหมือนทหารสหรัฐสมัยยุคที่กลับจากสงครามเวียดนาม สมัยยุคที่กลับจากสงครามอิรัก ลิเบีย อาการ PTSD เยอะมาก เว็บไซต์ยังรายงานอีกว่ามีทหารอิสราเอลพิการเพิ่มขึ้นกว่า 6,000 นาย จำได้ว่าปีกลายได้รายงานนะคะ 4,000 กว่านาย ที่ลงทะเบียนเป็นทางการว่าพิการจะเสียแขนเสียขาเสียมือแล้วแต่เขาถือว่าคือผู้พิการแล้วก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องกลับเข้าสนามรบ ตอนนี้ 6,000 กว่านายแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบาดเจ็บ อันนี้ไม่ใช่ทหารแต่ไปสังกัดอยู่ใน IOF นะคะ 14,700 นาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลที่ค่อนข้างหัวรุนแรง มักจะไปสมทบกับกองทหารของอิสราเอลที่เรียกว่า IDF นั่นแหละค่ะ ก็คือกองทัพอิสราเอล แล้วก็เข้าไปบุกหรือโจมตีคนปาเลสไตน์ที่ค่ายอพยพ เขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แต่แบกอาวุธปืนแบบเปิดเผยเลย นั่นแหละค่ะคือกองหนุนไม่ใช่ กองหนุนอย่างเป็นทางการด้วย เป็นแนวร่วมที่มาจากประชาชนที่ค่อนข้างหัวรุนแรง ก่อคดีมาก แต่กลาโหมคนใหม่ปล่อยออกจากคุกหมดเลย ประชดที่ศาล ICC ออกหมายจับเนทันยาฮูทุกวันนี้ก็มาร่วมกับกองทัพอิสราเอลบุกเวสต์แบงก์กระทำการโหดเห็นชัดในสื่อโซเชียลมีเดีย ทหารอิสราเอลดับชีพตัวเองไปแล้ว 6 นาย ที่มีรายงานของทางการนะคะ นี่แหละหายใหม่ๆ เรียกกลับเข้าไปสู้รบอีกไม่ยอมอันนี้สังหารตัวเอง หรือทรมานกับ PTSD ไม่ไหวเหล่านี้เป็นต้น นับตั้งแต่เริ่มสงครามอิสราเอลในฉนวนกาซาและเลบานอน ตามข้อมูลพื้นฐานนั้นอิสราเอลมีกองทหารกำลังพลที่ประจำการ 469,500 นายนะคะนี่เป็นตัวเลขทางการเมื่อต้นปีกำลังพลสำรองมีอยู่ 465,000 นายมีการระดมกำลังพลสำรอง 3 รอบแล้วไม่ทราบว่าก็ไม่มีรายงานนะคะว่าครบทั้ง 460,000 ไหมแต่ถ้ารวมทั้งกองทหารประจำการกับกองพลสำรองเนี่ยถือว่าเป็น IDF เนี่ยนะคะ IDF กับกองพลสำรองเนี่ยมันก็มากนะคะถ้าป่วยทางจิตไป 170,000 พิการอีก 6,000 นั่นก็คือขาดกำลังพลไป 176,000 นายยังไม่นับเพราะไม่มีรายงาน ทหารเอกชนทหารรับจ้างต่างชาติ IOF คือ Israel Occupation Force ก็คือกองกำลังยึดครองซึ่งจะไม่ได้หมายถึงแค่กองทัพอิสราเอลคือไม่ใช่ IDF IOF กองกำลังยึดครองนี้ประกอบไปด้วยกองทหารรับจ้างเอกชนส่วนใหญ่เป็นกองทหารต่างชาตินะคะอันที่สอง อาสาสมัครนี่แหละค่ะมาจากคนอิสราเอลที่ค่อนข้างหัวรุนแรงแล้วก็ยังมีหน่วยอื่นๆที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยรายละเอียดนะคะสรุปแล้ว IOF ก็ใหญ่กว่า IDF แล้วก็มีบทบาทเคลื่อนไปตามคำสั่งของกลาโหมและนายกรัฐมนตรีนะคะก็คือโครงสร้างการทหารของอิสราเอลไม่ซับซ้อนหรอกก็แบ่งงานกันแต่รวมแล้วเรียกถ้าเป็นกองทัพเรียก IDF ถ้าเป็นกองกำลังยึดครองหมายถึง cover หมดรวมหมดทุกหน่วยทุกประเภทที่ทำการสู้รบดำเนินภารกิจทางการทหารเรียก Israel Occupation Force นะคะ IOF ทหารที่เสียชีวิตนะคะทางการอิสราเอลชี้แจงว่าประมาณกว่า 8,000 คนแต่ฝั่งอาหรับระบุว่าแค่ที่เขารวบรวมเห็นชัดเจนมันเกินหมื่นไปแล้วตั้งแต่ปีกลายแต่ว่าธรรมดาแล้วค่ะจริงๆแล้วคือถือเป็นความลับทางทหารด้วยถ้าอยู่ในภาวะสงครามไม่มีใครบอกตัวจริงแต่ที่จริงแล้วเนี่ยการต่อสู้ในปาเลสไตน์มันกึ่งที่แรกมันเป็นกึ่งทหารตอนหลังมันทหารเต็มตัวแล้วก็มันมีการสู้รบต่อเนื่องที่ชัดเจนว่าเป็นสงครามแล้วงั้นตัวเลขเนี่ยก็สื่ออิสราเอลล่ะค่ะพยายามจะสืบมาแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่นะคะมีแต่เอาตัวเลขจากโรงพยาบาลแล้วก็มาตั้งตุ๊กตาเอาฉะนั้นทางการประกาศมาว่าแค่ 8,000 ก็คือ 8,000 แต่มีเสคนใหม่มาตัวเลขต่างค่ะฝั่งอาหรับใช่ว่าจะไม่สูญเสียไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะแม่ทัพทางทหารหลายนายที่อิสราเอลเอามาเปิดให้ดูแล้วเย้ยหยันว่าใครต่อต้านอิสราเอลก็จะตายแบบนี้เช่นกันเขาก็ขู่แบบนี้ที่เลบานอนแต่ไม่สามารถขัดขวางการลุกขึ้นสู้ของประชาชนในรูปแบบต่างๆได้นะคะประชาชนปาเลสไตน์นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเสียชีวิตตอนนี้ทะลุ 60,000 ไปแล้ว บาดเจ็บใกล้ 200,000 แล้วสูญหายหลายหมื่นนายเฉพาะในฉนวนกาซาและยอดผู้เสียชีวิตก็กำลังเพิ่มขึ้นจากการกวาดล้างหนักของอิสราเอลที่เวสต์แบงก์เร่งจะยึดพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุดก่อนทรัมป์จะว่างจากยูเครนมาลุยที่นี่ช่วยอิสราเอลแต่ความสูญเสียกำลังทหารของอิสราเอลนับว่ามากโขนนะคะทำให้นายพลที่ดูแลกองกำลังสำรองออกมาโวยวายหลายครั้งเรื่องอิสราเอลไม่ควรเปิดแนวรบรอบด้านทำอย่างนี้นานไปในสภาวะกองทัพเป็นอย่างนี้ฐานะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้1 ปีมีแนวโน้มเดินหน้าสู่ความล่มสลายนี่นายพลกองกำลังสำรองล่าสุดเนี่ยเสนาธิการคนใหม่นะคะของอิสราเอลยอมรับว่ารายงานเรื่องการสูญเสียชีวิตทหารเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างตัวเลขจริงของการสูญเสียของทหารอิสราเอลในฉนวนกาซาและสถิติที่กองทัพอิสราเอลให้รายงานคนนี้คือนายพลเอลซามีเขาคือเสนาธิการทหารคนใหม่ของอิสราเอลคนเก่าเพิ่งที่จริง อายุงานเขาสามารถอยู่ได้ถึงมีนานะคะแต่เขาออกเร็วกว่ากำหนดแล้วก็ได้คนใหม่ชื่อเอลซามีเนทันยาฮูเลือกเองกับมือเขาออกมาแสดงความคิดเห็นในการประชุมสภากลาโหมนะคะว่ากองทัพเสียหายสูญเสียกำลังพลมากกว่าตัวเลขที่ระบุในรายงานหากอิสราเอลยังคงยืนกรานที่จะทำให้ปีนี้ 2568 หรือ 2025 นี้กลายเป็นปีแห่งการสู้รบของอิสราเอลแล้วก็โดยเฉพาะแค่เน้นที่เวสต์แบงก์นี่แหละผลที่ตามมาอาจเลวร้ายกว่าที่คาดเมื่อกองทัพประสบความสูญเสียกำลังทหารอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจากหลายแนวรบนั่นก็คือเซคนใหม่เขาพูดความจริงนะคะแต่ดูเหมือนเนทันยาฮูจะไม่ค่อยชอบตอนหลังก็ถูกห้ามแล้วก็ไม่ได้ให้ข่าวสื่อหรือพูดอีกเลยอิสราเอลเดินหน้ายึดแผ่นดินเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องนะคะเวลานี้ทั้งในเลบานอนในซีเรียหลังทำลายล้างทางกายภาพของเมืองในฉนวนกาซาจนหมดสิ้นมนุษย์ไม่อาจอยู่ได้และกำลังเดินหน้ายึดครองแผ่นดินเวสต์แบงก์มีเป้าหมายจะทำลายคนปาเลสไตน์และประเทศปาเลสไตน์ให้ไม่มีอยู่ในโลกนี้อีกเพราะการลบเวสต์แบงก์ลบฉนวนกาซาหรืออาจจะมีแค่ฉนวนกาซาบางจุดนั่นก็คือการไม่ยอมรับการมีอยู่ของสองรัฐคือจะลบประเทศปาเลสไตน์ออกจากระบบของโลกนี้นั่นเองนะคะซึ่งมีการต่อต้านกันอย่างกว้างขวางทั่วทั้งโลกเลยด้วยซ้ำนานาชาติล่าสุดก็มีการตั้งกลุ่มตามล่าฐานอิสราเอลที่ก่ออาชญากรรมมีรายชื่อด้วยนับพันรายใครที่ก่ออาชญากรรมในปาเลสไตน์และโพสต์ลงโซเชียลด้วยความกระหิ่มยิ้มย่องเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ต้องหาหมดแล้วเพราะว่าหน่วยงานเป็นมูลนิธินะคะเอกชนก็นำหลักฐานรวบรวมและยื่นขอหมายต่อศาลไม่ใช่ประเทศเดียวด้วยไม่ใช่ใน ศาลโลกแห่งเดียวด้วยเรียกว่าเกือบจะทุกประเทศที่ทหารอิสราเอลตั้งเป้าจะไปพักผ่อนโดนยื่นหมายศาลหมด2องค์กรมีมูลนิธิเอกชนรายหนึ่งตั้งชื่อตามเด็กหญิงที่ถูกทหารอิสราเอลสังหารทั้งครอบครัวกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสิทธิมนุษยชนประจำท้องถิ่นอันนี้นะคะจะเห็นว่าเอาจริงเอาจังนี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการขององค์กรโลกบาลหรือประเทศนะคะแต่เป็นการจับมือร่วมกันของนานาชาติกลุ่มที่ แอฟริกาใต้เป็นตัวหลักอันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ The Hague นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งอีกที่ใช้ชื่อเด็กผู้หญิงเป็นชื่อมูลนิธิแล้วก็กลุ่มสิทธิอีกเรียกว่าตอนนี้รุมเสนอจับกุมนำมาพิจารณาคดีบนศาลในประเทศนั้นๆที่ทหารอิสราเอลไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็หนีหัวซุกหัวซุนเลยค่ะเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทางการเขาก็รีบเตือนบางรายก็ช่วยออกมาได้แต่บางรายอย่างล่าสุดได้ข่าวขึ้นศาลที่สวีเดนไปแล้วไม่มีรายงานนะคะว่าทางการอิสราเอลช่วยเหลือนำกลับประเทศได้หรือไม่เหล่านี้เป็นต้นดูผิวเผินแล้วเหมือนว่าอิสราเอลแข็งแกร่งนะคะและเมื่อมีสหรัฐเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างไม่มีเงื่อนไขจะต้องได้รับชัยชนะในที่สุดแน่นอนแต่มองให้ลึกลงไปจะเห็นความแตกแยกซึมลึกทั้งภายในประเทศอิสราเอลและก็ความโกรธแค้นแตกร้าวในความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะคะขยายตัวไปทั่วไม่เฉพาะแค่ประเทศเพื่อนบ้านอิสราเอลนะนานาชาติทั่วโลกทั้งในละตินอเมริกาใน แอฟริกาใต้หรือประเทศอื่นๆใน Global South หรือแม้แต่ในยุโรปเองมีความไม่พอใจมีกระแสต่อต้านแม้ว่ารัฐบาลประเทศนั้นๆจะพยายามปราบปรามห้ามปรามแต่ก็ไม่สามารถกั้นกระแสความไม่พอใจต่ออิสราเอลที่ลงนามหยุดยิงแต่ละเมิดและยังคงล่าสังหารคนปาเลสไตน์ไม่เว้นเด็กและผู้หญิงไม่จบสิ้นกระแสต้านก็กระหึ่มนะคะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกเราจะได้เห็นแต่การ action ของฝั่งอิสราเอลต่อปาเลสไตน์ที่จริงแล้วถ้าเปิดใจฟังทุกฝ่ายนะคะทุกค่ายในโลกนี้จะเห็นว่ายังไงมันก็ปิดบังความจริงที่เป็น fact เป็นข้อเท็จจริงไม่ได้ทั้งหมดความโกรธแค้นที่ขยายไปทั่วหลายประเทศนะคะทำให้ศึกครั้งนี้ศึกอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันยังไม่จบเพราะมันไม่ใช่แค่เกมสงครามของมหาอำนาจที่ต้องการแย่งชิงผลประโยชน์กันเท่านั้นแต่มันกำลังจะกลายเป็นสงครามมหาประชาชนแห่งภูมิภาคเพราะอิสราเอลไม่จบแค่ที่กาซาตอนนี้ขยายไป5แนวรบและเขาก็บอกเองว่าเขามีโอกาสจะเจอกับ7แนวรบเพราะใน5แนวรบที่เป็นกลุ่มต่อต้านนี้เบื้องหลังก็ยังมีผู้สนับสนุนที่เป็นมหาอำนาจหลายขั้วอยู่นั่นก็คือ สงครามมหาประชาชนแห่งภูมิภาคจะเป็นการปะทะกันทั้งกองกำลังภาคประชาชนที่อาจจะเรียกว่า resistance หรือกลุ่มต่อต้านกับมหาอำนาจฝั่งหนึ่งมหาอำนาจเดียวอีกฝั่งหนึ่งมหาอำนาจหลายขั้วก็เป็นได้สงครามใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและคืบคลานเข้ามาตลอดเวลานี้คือสงครามแห่งความอยู่รอดของเหล่าผู้ด้อยกว่าที่กำลังดิ้นรนต่อสู้กับว่าที่เจ้าอาณานิคมใหม่นะคะอำนาจภายนอกที่หวังเข้ามาควบคุมภูมิภาคเดิมพันชีวิตของพวกเขาจึงสูงยิ่งสำหรับประชาชนและกลุ่มต่อต้านในภูมิภาคตะวันออกกลางหากพ่ายแพ้ก็มีแต่เป็นทาสยุคใหม่ก็มีแต่สู้เท่านั้นล่ะค่ะสู้อย่างสุดจิตสุดใจเท่านั้นจึงมีโอกาสรอด